นี่เห็นไหมครับ ต้องโค่นนะครับ ต้องโค่น ต้องทำใจนะครับทำใจ ถึงแม้ว่าเราจะปลูกมานานแล้ว อ๋อเสียดายก็เสียดาย นี่คือต้นสักรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกโตแล้วนะครับ โตแล้วเนี่ย สามารถตัดขายได้เลย รื่นครับเข้ามาในร่มรื่นเลยนี่เป็นคลองน้ำครับ เป็นคลองน้ำสวยงามนะครับ ก็ มีปลานะครับปลามันจะมา สวัสดีครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับวันนี้ นะครับ วันนี้จะพา พี่น้องนะครับมาดูว่า ตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำอะไรครับผม มันเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าครับผม ซึ่งอยู่ด้วยกันมาตั้ง แปดถึงเก้าปีนะครับ ที่ผมปลูกต้นปาล์มนะครับ เพื่อเป็น เขาเรียกว่า เขตแดนระหว่างสวน นะครับผม ทีนี้เมื่อ อยู่ๆวันหนึ่งนะครับผมผมต้องมาทำลายมัน เสียดายมากเลยครับเสียดาย แต่ก็ ทำไงได้ครับผม เพราะว่าปาล์มตอนนี้เนี่ยมันไม่มีราคาเลยนะ ผมก็เลย ตัดสินใจนะครับโค่นทิ้ง เนาะ โอ้ เนี่ยตอนนี้เขากำลัง ตัดอยู่นะครับผม จะตัดนะครับต้องตัด กิ่งมันออกก่อนนะครับต้องตัดก้านมันออกก่อนแล้วก็ถึงจะโค่นนะครับผม ตอนนี้ก็ แบ่งงานกัน นะ คนหนึ่งก็ขึ้นไปตัดด้านบนนะครับผม นี่ลูกมันนะครับลูกก็โตอยู่นะครับลูกก็โตอยู่ ตอนนี้ราคาอยู่ที่สี่บาทสามสิบตังค์แค่นั้นเองนะครับผม เนี่ยขายหมดเนี่ยไม่รู้จะได้ กี่ร้อยบาทเนาะ สู้นะฮะตอนนี้นะครับผม จะโค่นทิ้งแล้วผมก็จะปลูกทุเรียนนะครับปลูกทุเรียนเพิ่ม นี่นี่ทุเรียนผมก็โตแล้วฮะผมโตแล้วเริ่มโต นี่เห็นไหมครับ ต้องโค่นนะครับต้องโค่น ต้องทำใจนะครับทำใจถึงแม้ว่าเราจะปลูกมานานแล้ว อ๋อเสียดายก็เสียดาย แต่มันไม่มีราคาเลยครับไม่มีราคาจริงๆนี่ เห็นไหมครับ เพราะว่าเอาไปก็ไม่คุ้มค่าเนาะ ก็เลยตัดสินใจโค่นเลย นะยี่สิบกว่าต้นครับผม นี่ ตัดออกแล้วผมก็จะลงทุเรียนครับ ผมว่าทุเรียนเนี่ยกิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสองร้อยเกรดพรีเมียมนะครับผม เนี่ยผมปลูกมาแล้วนะครับ สี่ปี นะครับ สี่ปีอีกปีหนึ่ง นะครับก็คงจะได้ผลแล้วเนาะ ผมว่าเราเสียเวลากับต้นปาล์มนี่มานานพอสมควร ทีนี้เราก็ลองมานะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงนี่แหละจะลงตามช่องที่ตัดออกนี่แหละครับผม เนี่ย ตามช่องนี้แหละครับน่าจะได้อีกสิบกว่าต้นเนี่ยครับสิบกว่าต้น เนาะ ปาล์มสี่บาทสามสิบตังค์ ต่อกิโล แต่ทุเรียนนะครับทุเรียน กิโลละร้อยห้าสิบครับผมพี่น้อง เนี่ย นี่คือสภาพสวนของผมนะครับผมทำความสะอาดอยู่ตลอดนะครับตัดหญ้า นะครับยิ่งกว่าสนามกอล์ฟเลยเนี่ย ตัดให้สะอาดอยู่ตลอดนะครับยาวไปโน่นแหละครับผมโน่น เนี่ยตอนนี้กำลังโค่นอยู่นะครับโค่นอยู่ ในสวนก็ปลูกหลายอย่างครับนี่ก็มะนาวนะครับแป้นพิจิตรนะครับผม ได้ผลละเนาะได้กินครับได้กิน เราไม่ได้ปลูกเพื่อเป็นพืชธุรกิจนะครับผมไม่ได้ปลูกขายนะครับ เอาไว้ปลูกกินครับปลูกกินปลูกอยู่ปลูกกินประมาณนี้แหละครับผมเนี่ย นี่ข่าครับ คิดดูนะครับผมสูงเกือบสองเมตรนะครับผม นี่ความสูงของมันสองเมตรกว่านะครับผม นี่ดู มันงามมากเลยครับงามมากเลยเนี่ย สูงสองเมตรกว่านะครับ เวลาเราจะกิน เราก็ไปถอนถอนมากินได้นะครับผมดู งามมากเลยเนาะนี่คือข่าครับผม นี่คือสวนป่าของผมเนาะสวนไม้สัก สักทองนะครับสักทอง อ่าเป็นไม้มงคลด้วยโตแล้วครับ นี่ก็อยู่ประมาณสี่ปีครับสี่ปี สูงประมาณสิบกว่าเมตรแล้วเนาะ เนี่ยร่องนี้ผมก็จะตัดนะครับไว้เป็น เดินเล่นนะครับเดินเล่นนะครับ เนี่ย แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็ปลูกหวายนะครับผมจะพาไปดู นี่หวายครับหวาย ปลูกตามช่องนะครับต้นไม้เนาะ เนี่ยผมปลูก สามสิบกว่าต้นครับผมเอาไว้แกงกินไว้แกงกินเนาะพี่น้อง เนี่ย คนแก่ชอบกินของขมๆนะครับผม เนี่ยช่องว่างระหว่างต้นไม้นะครับต้นสักต้น ตะเคียนนะครับผมต้นพยุงเนาะ นี่ต้นยางนาครับต้นยางนา ต้นยางนานี่ก็อยู่สี่ปีถึงห้าปีนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ย เห็ดละโงกเนี่ยออกแล้วนะครับผม นี่เห็ดละโงก ออกบริเวณโคนต้นมันนะครับผมเพราะว่าผมเอาเชื้อมันใส่นะโคนต้นของมัน แล้วก็ปลูกดอกกระเจียวครับยาวไปเลยครับยาวไปนู่นเลยเนาะ เนี่ยดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยนะครับผม อ่าผมว่างๆผมก็จะตัดป่า เอาหญ้าออก เนาะให้มันสวยงามด้วยเนาะ แล้วก็ภายในบริเวณนี้นะครับผมก็ได้ เขาเรียกว่าสางครับสางตกแต่งกิ่ง ต้นไม้ครับตกแต่งกิ่งต้นไม้ ยางนาครับยางนายังไม่ไม่ได้สางออก เนาะอันนี้ก็คือพยุงครับพยุง นี่ เป็นความสุขอีกชนิดหนึ่งแบบหนึ่ง นะครับซึ่งเราทำโดยเป้าหมายของเรานั้นก็หาความสุขให้กับตัวเองเท่านั้นเอง นะครับไม่ได้ต้องการว่าพืชเหล่านี้จะเป็นพืชที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเนาะสร้างเงินให้กับเราไม่ใช่นะครับผม ผมปลูกเพื่อความสุขสร้างป่าให้กับตัวเองเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยป่านี่ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ป่าไม่ค่อยมีแล้วเราก็เลยมาสร้างป่าให้กับตัวเองเนี่ย สางยังไม่ได้เก็บนะครับผมยังไม่ได้เก็บ เนี่ย ทำโล่งๆไว้ก่อนนะครับ นี่คือต้นสักรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกโตแล้วนะครับโตแล้วเนี่ยสามารถตัดขายได้เลย นะเนี่ยความยาวประมาณ สิบยี่สิบเมตรเลยครับผม นี่ ปลูกหลายต้นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกที่ผมปลูกไว้เป็น เขาเรียกว่าเขตแดนนะครับ เนี่ย เนี่ยเป็นแนวไปเลยครับเป็นแนวไปเลยโน่นเนาะ ยังไม่ได้ตัดป่าออก นี่คือความสุขอีกแบบหนึ่งของผม นี่คือกล้วยที่เราปลูกนานแล้วนะครับ ลูกมันก็จะเล็กลง เนาะ เพราะว่ากล้วยเนี่ยต้องย้ายบ่อยๆนะครับสองปีย้ายนะครับ ถ้าเราจะปลูกฝังเอาไว้เลยเนี่ยเล็กลงเรื่อย นี่คือต้นส้มโอนะครับผมไม่น่าจะได้กินครับแมลงเจาะหมดเลย อ๋อเนี่ย หวานเลยนะครับ ไม่มีขม เนาะเจาะหมดทุกลูกเลย โอ้ยน่าเสียดายไม่ได้มาดู นะครับ อันนี้ก็หมากกระทกลกนะครับผม เนี่ย ก็เอา ไว้ทำน้ำดื่มกินนะครับผม กระทกลกหรือเสาวรสหรืออะไรอ่ะเนี่ย งามเลยขึ้นกับต้น ส้มโอครับผม นี่คือละมุดนะครับละมุด เนาะอีกปีสองปีน่าจะได้กิน เนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องเอาใจใส่ดูแลพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยนะครับ เนี่ยเราก็ปลูกป่าปนกันกับป่าทุเรียน อันนี้มังคุดครับมังคุดเนี่ยมังคุดกำลังถอดยอดใหม่เลยเนาะกำลังงามกำลังงามครับผม มังคุด ลองกองครับนี่ลองกองเนาะ ยอดมันเนี่ยครับ พวกแมลงครับแมลงโอ้ ดูนะครับไม่ใช่ปลูกแล้วทิ้งไปเลยนะครับผม อันนั้นก็ลำไยครับลำไยลำไย ปลูกอย่างละต้นสองต้นครับผม เนี่ย ทางโน้นก็เป็นเงาะครับเงาะเงาะเงาะนี่ก็สองต้นครับเงาะเนี่ยสองต้นนี่ นะครับเงาะเนาะ ไม่เฉพาะไม้ผลนะครับไม้ดอกเราก็ปลูกนะครับนี่ดอกจานครับดอกจานอันนี้พันธุ์สีเหลืองครับพันธุ์สีเหลือง นี่ปลูกเอาไว้ดูเล่นนะครับ ปลูกไว้สามต้นครับสามต้น นี่ โตแล้วโตแล้วครับผม อันนี้มะขามหวานครับมะขามหวาน พันธุ์มาจากโน่นแหละครับผม เพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์ออกดอกครับปีออกลูกแล้วครับออกฝักแล้ว เนี่ยเนี่ยไม่โตเท่าไหร่ครับผม มะขามหวานครับมะขามหวานเนาะ ออกไม่ค่อยดกนะครับ นี่คือทางเข้าบ้านเรานะครับอินนารีสอร์ทครับผม นี่ แล้วก็ทำความสะอาดตลอดเลยนะครับ เข้ามาก็ดูสะอาดสะอาดนะครับรอบข้างเราก็ปลูกพวก ไม้ดอกครับไม้ดอก เนาะ แล้วก็ไม้ผลก็คือมะพร้าวนะครับมะพร้าว นี่ทางเข้าครับทางเข้า ครับที่พร้าวน้ำหอมครับมะพร้าวน้ำหอมครับกำลังออกลูกเลยครับตอนนี้นี่ เพราะว่าหน้าฝนนะครับเราก็ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับปุ๋ยขี้ไก่ ก็จะได้ออกลูกให้กิน เกือบยี่สิบต้นนะครับเกือบยี่สิบต้นนะครับปลูกไว้ตามแนวทางเข้านี่นะครับผม ไม้แดงครับไม้แดงอันนี้ไม้ที่ผมซื้อนะครับที่แล้วมันก็มีอยู่แล้วครับโตอันนี้โตแล้วครับผม เนี่ยน่าเสียดายบริเวณนี้เป็นน้ำท่วมนะครับถ้าน้ำไม่ท่วมนะปลูกผักหวานครับ ไม้แดงกับผักหวานนี่มันจะเข้ากันนะครับโตแล้วครับโตเนี่ย แล้วก็จะมีไม้ทุ่มนะครับกระทุ่มเนาะ นะ แล้วก็ เป็นไม้ อะไรเนาะนี่เนาะ เป็นดอกนะครับผมกินดอกได้กินลูกได้นะครับแล้วก็ ดอกไม้ชินตงครับชินตงเนาะเอามาจากเพื่อน เนี่ยออกนอ ครับ ยาวเลยเป็น พันธุ์ใหญ่นะครับเป็นไผ่พันธุ์ใหญ่นะครับชินตงครับผม โน่น บริเวณนี้ก็มันเป็นคลองเล็กๆนะครับคลองเล็กๆนั่นก็คือเขาขุดนะครับเพื่อเอาไปถมถนนถนนนี่ก็อยู่ใกล้ๆนะครับถนนนะครับเป็นคลองเล็กๆนะ นี่นี่ก็ต้นถอนใหญ่เลยเนาะ ร่มรื่นครับเข้ามาเนี่ยร่มรื่นเลยนี่เป็นคลองน้ำครับเป็นคลองน้ำ สวยงามนะครับ ก็ มีปลานะครับปลามันจะมาออกลูกออก อยู่ที่นี่เนาะ ส่วนมากจะเป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อน ก็เลยไปที่นี่นะครับผมเนี่ยต้นไม้เยอะเลยนี่ก็ต้นแดงครับต้นแดง เนี่ยต้นใหญ่เลยนะ อันนั้นก็หน่อไม้ ไร่ครับหน่อไม้ไร่นะครับผมนะ หากินยากครับทุกวันนี้นะครับนอกจากจะขึ้นเขาขึ้นป่า นะแต่ผมก็ยังไม่กินครับผม ให้เขาขยายพันธุ์ออกเยอะๆก่อน เนาะเป็นหน่อไม้ที่อร่อยที่สุดในบรรดาหน่อไม้นะครับ เนี่ย ผมเอามาสี่ต้นนะครับ รอดต้นเดียว กอเดียวครับนี่หน่อมัน นี่เขาเรียกว่าหน่อไหลนะครับเนี่ย หน่อไม้ไล่นะครับผมเนี่ย นี่ก็ไปชินตรงครับชินตรง เนี่ย กิมกิมชุงกิมชุง นี่ชินตรงนะครับผม นี่ก็สวนของผมนะครับ มีความกว้างสิบไร่ครับสิบไร่ โน่นบ้านผมก็อยู่ที่โน่นนะครับอยู่ที่โน่น นะเราบริเวณนี้นะครับผมจะทำความสะอาด นะครับให้สะอาดอยู่ตลอดครับ ตามแนวเสาแนวรั้วนะครับผมก็ปลูกต้น อ่าเขาเรียกว่า อะไรเนี่ยนะครับเป็นรูป แก้วมังกรครับแก้วมังกรเนาะ ปลูกไปตลอดแนวนะครับปลูกไปตามแนวนี้นะฮะ เนี่ยปลูกเกือบทุกเสาแล้วครับประมาณยี่สิบสามสิบต้นแล้วครับผม นี่ผักหวานป่าครับผักหวานป่าโตแล้วเนาะปลูกยี่สิบสามสิบต้นครับเหลือเพียงสองต้นเท่านั้น เนี่ยครับคู่กันอยู่บนป่าอยู่เนี่ย นะเป็นต้นที่ผมว่าไม่เอาแล้วนะ แต่มันก็รอดนะครับรอดรอด เนี่ยผักหวานป่าครับผักหวานป่าโตแล้วเนาะ นี่มันห้านาทีนะครับไม่ใช่มันสำปะหลังนะครับมันห้านาที คือ เป็น มัน นะครับที่ กินแล้วอร่อยนะครับผมเอาไปเผาไปหมกไฟกินเนาะ เนี่ย มันห้านาที ครับหลังจากพาเดินป่าชมสวนแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาให้อาหารป่าด้วยขนมปังนะครับ ขนมปังเนี่ย ดูนะครับปลา เนี่ย ปลาดุกครับปลาทุกชนิดนะครับ อยู่ในนี้นะครับส่วนมากจะขึ้นมาให้เห็นนั่นก็คือปลาดุก ปลาดุกปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียนปลา หมอปลาช่อนนะครับ เต็มไปหมดเลยเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ ก็เป็นความสุขนะครับ ชีวิตหลังเกษียณของผม ใช้ชีวิตอยู่ สองตายายนะครับสองตายาย ก็มีธุรกิจเล็กๆนะครับนั่นก็คือ ทำรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทก็ตอนนี้ก็ เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเนาะก็พอได้ซื้ออาหารซื้อกับข้าวกินก็แค่นั้นก็พอแล้วเนาะ ชีวิตแค่นี้ก็มีความสุขแล้วผมไม่ได้ดิ้นรนอะไรอีกแล้วนะครับไม่ดิ้นรนอะไรอีกแล้ว ทำทุกวันนี้ก็ทำเพื่อความสุขนะครับ เนี่ยเรามานั่งนะครับคือบริเวณสระนี้ก็ อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นศาลาที่ผมทำเอาไว้นั่งเล่นนะครับผมเนี่ยบ้านก็อยู่ที่นี่นะครับผมเนี่ย บ้านครูใหญ่ยาวก็ธรรมดาเป็นบ้านไม้ธรรมดาครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องดูสวนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของผมนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ ที่ที่นี่นะครับที่บ้านของเราเองนะครับผมนั่นก็คือนะครับเราก็ทำสวนเกษตร นะครับไม่ใช่พอเพียงหรอกครับผมคือผมทำอย่างที่ผมต้องการอยากจะทำ ผมว่าความสุขของมนุษย์เราเนี่ยไม่มีอะไรที่จะมีความสุขเท่าที่เราอยากจะทำสิ่งที่เราต้องการ แล้วได้ในสิ่งที่เรา ต้องการนะครับมันจะมีความสุขมากนะครับ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายนะ ก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาก็บอกว่า ถึงจะกินยาหรือมีหมอดีนะครับ มันก็สู้เราที่จะดูแลตัวเองไม่ได้ เขาบอกว่าคนอายุยืนก็คือคนอารมณ์ดีนะครับ <laughs> ผมคนอารมณ์ดี ถ้าคนหน้าบูดหน้าบึ้งนะครับซีเรียสเครียดอยู่ตลอดทำให้ตัวเองเครียดอยู่ตลอดเนี่ย นั่นก็คือคนจะอายุสั้นนะครับ แล้วก็โรคภัยเบียดเบียนด้วยนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ ไม่มีเรื่องอะไรจะคิดนะครับ ลูกก็โตหมดแล้ว นะหนี้สินอะไรเราก็ไม่มีนะครับ ถึงเวลา อยู่บ้านเราก็ทำงานอยู่ในบ้านนะครับ อ่าถ้าหากเราพอมีเวลาเราก็พอมีเงินบ้าง เราก็ออกไปเที่ยวครับผม นี่ก็คือฤดูกาลอีกสักหน่อยนะออกพรรษานี่ก็ฤดูหนาวแล้ว เราก็จะพากันออกไปเที่ยวนะครับ ออกไปเที่ยว อ่าต่างจังหวัดนะครับ คิดว่าจะไปทางภาคเหนือนะครับ ทางภาคเหนือปีนี้นะครับผมโอเค ขอบคุณมากสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาวผมไปเปิดคลิปดูย้อนหลังนะครับผมโอ้โหจากคลิปหลักร้อยเป็นหลักพันจากหลักพันก็เป็นหลักหมื่นนะครับ ที่ท่านเข้าไปติดตาม แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับคอมเมนต์มานะฮะว่า เออชีวิตแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ อยากจะทำแบบนี้แหละ แต่ผมยังไม่พร้อม นะครับ ชีวิตเนี่ยจะให้มันพร้อมเลยมันไม่พร้อมหรอกครับ เหมือนพวกผมเนี่ยก็ไม่ได้พร้อมอะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ คือทำเวลาที่เรายังแข็งแรงอยู่ หรือทำแล้วมีความสุขนะครับ ไปได้นะครับกินได้นะครับ นั่นก็คือเราก็ต้องเริ่มทำนะครับ บางคนบอกว่าเออเกษียณเหมือนครูใหญ่ยาว นะครับ ค่อยจะมาทำอันนี้นะครับ ผมทำก่อนเกษียณนะครับ อ่าผมเหลืออีกตั้งหกปี ผมถึงจะเกษียณนะครับ ผมได้ทำทำไว้นะครับ พอออกมาปุ๊บแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสบายเลยครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่ติดตามคลิปของผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากอย่าลืม อ่ากดติดตามแล้วก็กดถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ